รงบันดาลใจสิ่งที่จะคิดต่อเมื่อกลับมาทำงานการเมืองที่บ้านต่ออย่างไร สวัสดีครับ คุณพิธาครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีคุณสุทธิชัยหยุ่นครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่บ้านครับ
ครับนี่วันที่เท่าไหร่แล้วครับเนี่ยที่จากบ้านมารู้สึกว่าไม่ได้อยู่ในสภานี่ชีวิตนี่สบายมากเลยนะ ไปไหนต่อไหนก็ได้ ไม่ต้องมี ภารกิจอะไรเลยเนี่ยนะเออว่างงานจากการเมืองบ้างก็ดีนะ
งานงานเยอะกว่าตอนเป็นนักการเมืองอีกครับเมื่อวันนี้นี่เจ็ดวันนี้วันนี้เจ็ดประชุมครับ
โอ้ คือนี่คุณ
เมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานวันศุกร์เจ็ดประชุมมี มีหลายคนที่อยากขอพบแล้วก็เราก็อยากเจอเขา
ครับ
เพราะเรามีเรื่องที่เราสนใจบ้างบางทีเขารู้ว่าเราอยู่ที่นิวยอร์กเขาก็
อืม
กลับมาบางทีก็เป็นแค่
อืม
classmate เพื่อนเก่าที่เคยเรียนด้วยกันพอเขารู้ว่าเรากลับมาอยู่ใน area เขาก็ติดต่อมามันก็เลย
อื ม
back to back ประชุมแล้วก็มีทั้งในไทยมีทั้งอาเซียนมีทั้งอยู่ที่เป็นอเมริกามันก็เลย งานก็เยอะพอสมควรแล้วก็เริ่มคิดถึงลูกสาวที่บ้านแล้วครับ
นั่นน่ะสิ
เออที่ผมที่ผมแปลกใจก็คือเดินเข้าไปนี่
เออ
อ่าอีกคนหนึ่งเป็นผู้ว่าไทเปที่จะอายุประมาณขนาดผมแล้วก็ทรงผมคล้ายๆกันใช่ไหมแต่ว่าผู้ว่าไทเปไม่ได้มาคนเขาก็จะเดินเข้ามาเขาก็จะมองหน้าผมก่อนแล้วเขาจะบอกตกลงคุณ
อ่า เออเออเออ คุณมาจากไท
เป็น prime Minister เป็นเป็น
ย
prime ministerial candidate ของ Thailand
ไต้หวัน
หรือคุณเป็นผู้ผู้ว่าไทเป ผมก็บอกว่า prime minister of Thailand โอ้แล้วก็ใส่เป็นชุดเลยว่าคุณทำนะผมสุดยอดเลยคุณอยากอย่างนั้นอย่างนี้ขอให้สู้ต่อไปนะอะไรอย่างเงี้ย เล่าข้ามมาอย่างมาบอสตันเจออดีตนายกจาเซนดาอาร์เดิร์นของนิวซีแลนด์เนี่ย
ใช่ใช่
ก็รู้รู้เรื่องเยอะแล้วก็ รู้ว่าอ่า ผมไม่รู้ว่าหุ้นสื่อเป็นของพ่อรู้ว่าผมมีหุ้นอยู่ไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์นั้นจะจะมี political แล้วผมก็เลยผมก็เริ่มใช้จะงงเหมือนกันว่าโอ้โหแสดงว่าเขาก็เริ่มกลับมาสนใจการเมืองไทยอย่างน้อยผมก็คิดว่าการเลือกตั้งที่ผ่านมามันก็ทำให้ประเทศไทยกลับไปอยู่ใน international radar ได้พอสมควรอะไรเงี้ยบางคนก็บอกว่าเห็นลงเอ่อหน้าหนึ่ง Straits Times ที่สิงคโปร์บางคนก็บอกว่าเห็นลงใน Economist บางคนก็เห็นบอกว่าเห็นมีคอลัมน์หน้าหนึ่งอยู่ใน New York Times อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยสนใจกันเขาก็สนใจผมอันนี้ก็เป็นอะไรที่ที่ผมแปลกใจนะว่าแต่บอกอ๋อก็ประเทศไทยเป็นยังไงก็เตรียมว่าจะต้องตอบเล่าให้เขาฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าไม่จำเป็นเขารู้อยู่แล้ว